สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารครูและบุคลากรกศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้ต้อนรับคณะผู้ตรวจราชการตามโครงการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างการศึกษาเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอโกสัมพีนคร วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร มอบหมายให้นางสาวพรพันธ์บุญโท ตำแหน่งครูอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมเรื่องยาเสพติดร่วมกับอบต.ตำบลเพชรชมพู ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเพชรชมพู วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้จัดโครงการตรวจสุขภาพกายและสุขภาพจิตนักศึกษา อำเภอโกสัมพีนคร และจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาเกาะลากเสียดนอก ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร มอบหมายให้นางสาวยมลพรโสภาพันธ์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลลานดอกไม้ตก และนางนงรักใจหลัก ตำแหน่งครูกศน.ตำบลโกสัมพีนคร และตำบลเพชรชมพู จัดประชุมคณะกรรมการ สสปชต ตามโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล ครั้งที่หนึ่ง ณ กศน.ตำบลโกสัมพีนคร วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร มอบหมายให้นางสาวยมลพรโสภาพันธ์ ครูกศน.ตำบลลานดอกไม้ตก และนางสาวพัทยาพรหมสายใจ ครูกศน.ตำบลเพชรชมพู นำคณะกรรมการ สสปชต ระดับอำเภอเข้าร่วมอบรมเป็นวิทยากร กระบวนการหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ณ รีสอร์ทไม้ใหญ่ จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร มอบหมายให้นางสาวจรัสศรีคำแหง ตำแหน่งครูผู้ช่วยและนางสาวพัชยาพรหมสายใจ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลเพชรชมพู เข้าร่วมประชุมการวางแผนการลงทะเบียน การศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร และครูผู้ช่วย ได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนดีเด่น ณ บ้านคลองเมือง ตำบลโกสัมพีนคร อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.กศน.อำเภอโกสัมพีนคร มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอโกสัมพีนคร จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ บริเวณวัดเกาะลากเสียดนอก ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร